สวัสดีครับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับขายที่ดินออนไลน์ by เอก ดุลวิทย์นะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ตำบลลิ้นถิ่นอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกกันเลยนะครับเข้าเรื่องกันเลยนะครับเส้นที่ผมยืนอยู่เนี่ยมันเป็นทางหลวงชนบทที่แยกมาจากเส้นสามสองศูนย์เก้านะครับคือเส้นกาญจนบุรีไป อำเภอทองผาภูมิอำเภอสังขะนะครับแยกเข้ามาเนี่ยเขาเรียกหมู่บ้านหนองเจริญแยกเข้ามาสองกิโลครึ่งถึงแปลงที่ดินเลยนะครับ แปลงนี้มันจะเป็นสวนทุเรียนพร้อมบ้านหนึ่งหลังนะครับขายอยู่ที่สี่ล้านห้าแสนห้าหมื่นบาทเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะครับทางขวามือเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูทางขวามือเนี่ยนะครับ มันเป็นแม่น้ำแควน้อยที่ที่มันไหลมาจากอำเภอสังขะอำเภอทองผาภูมิเนี่ยนี่เนี่ยครับนี่แบบนี้เลย ตลิ่งก็จะลึกๆประมาณนี้แล้วก็ลงไปนะครับ นี่แบบนี้เลยส่วนเส้นนี้นะครับก็ไปอำเภอทองผาภูมิห่างจากอำเภอทองผาภูมินะครับประมาณสามสิบสี่กิโลห่างจากจังหวัดกาญน่ะอ่าก็ประมาณหนึ่งร้อยสิบสองกิโลห่างจากกรุงเทพมาสองร้อยสามสิบห้ากิโลนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับธรรมชาติเขียวชอุ่มแบบนี้เลยนะครับทางทองผาภูมิเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับซ้ายมือก็จะเป็นอ่าเพื่อนบ้านที่อยู่ติดชายแม่น้ำนะครับอีกฝั่งเนี้ยฝั่งซ้ายเป็นชายแม่น้ำขวามือเนี่ยก็จะเป็น เพื่อนบ้านเยอะแยะเลยเดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปดูนะครับว่าว่าเข้าตรงไหนไปเราไปเริ่มตรงนู้นครับ ครับเมื่อกี้ผมยืนตรงถังขยะทางขวามือน่ะนั่นน่ะตรงนั้นนะครับมันจะมองเห็นแม่น้ำและส่วนเนี้ยของแปลงเพื่อนบ้านนะครับทางเข้าเราก็จะประมาณเนี้ยนะครับเนี่ยเข้าไปนี่เลยเข้าไปเนี่ยจะถึงแปลงที่ดินเราอยู่ขวามือ อ่าห่างจากถนนหลวงชนบทเส้นนี้นะครับอ่าก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับไปเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูครับด้านในนะ ไปเดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปดูส่วนข้างๆเนี่ยจะเป็นดงทุเรียนทั้งนั้นเลยนะ เนี่ยครับดงทุเรียนทั้งนั้นเลย เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่ ดงทุเรียนทั้งนั้นเลยนะครับนี่ นี่ สวยนะครับข้างในเราก็สวยเดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปดูกันไปไปที่แปลงที่ดินกันเลยครับ ครับ เมื่อกี้ผมอยู่ด้านหน้าถนนอ่าถนนหลวงชนบทเนี่ยเข้ามาเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับก็เจออ่าดงยางแบบนี้ครับสวนยางนะครับเนี่ยซ้ายมือขวามือนี่ก็จะมีเพื่อนบ้านเราแบบนี้นะครับ นี่เพื่อนบ้านเรา นะครับ เพื่อนบ้าน นี่ดงทุเรียนทั้งนั้นเลยนะครับแปลงนี้ครับที่ผมจะทำการขายจากรั้วเนี่ยครับนี่ ยาวเข้าไปข้างในนะครับด้านขวามือนะครับด้านขวามือของแปลงที่ดินเนี่ยอ่าหนึ่งร้อยสิบห้าเมตรส่วนด้านนี้ติดทางสาธารณประโยชน์เป็นดงกล้วยยาวไปเนี่ยนะครับแปดสิบห้าเมตรตัดด้านด้านซ้ายมือด้านนู้นอ่ะหนึ่งร้อยสามสิบส่วนด้านหลังนู่นด้านหลังนู่นก็ประมาณ แปดสิบสามเมตรเนี่ยดงทุเรียนดงนี้เลยครับเนี่ยเตียนๆอย่างนี้เลยเดี๋ยวผมจะพาเดินตามทางสาธารณะไปดูบ้านนะครับ นี่ต้นส้มโอเนี่ยก็อยู่อยู่ในแปลงที่ดินเรานะเขาก็จะติดสปริงเกอร์เนี่ยตามต้นไม้ตามสวนทุเรียนเนี่ยทั้งหมดทั้งดงเลยนะครับนี่ แบบนี้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับนี่ ไปเดี๋ยวผมพาเดินมาดู ไปเรื่อยๆนะครับ แปลงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลลิ้นถิ่นอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เป็นสวนทุเรียนพร้อมบ้านหกไร่สองงานห้าตารางวานะครับอันนี้เป็นต้นเบลเลอร์เลยนี่หมอนทองนะครับนี่ มีลูกนะ ป่ะเดี๋ยวผมพาเดินมาดูลูกอีกนิดนึง นะครับแปลงนี้เขาใช้น้ำตรงนี้ นะครับแปลงนี้เขาใช้น้ำตรงนี้ นี่ เนี่ยน้ำเนี่ยที่สูบแล้วเข้าสปริงเกอร์เนี่ยครับจากบ้านหลังนี้ครับนี่บ้านของเขาอยู่นี่ กับบ้านหลังนู้นนะครับนี่เดี๋ยวผมพาเดินไปดูอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูเดินดูทุเรียนก่อนเขามีลูกให้แล้วนะครับ นี่ นี่คือต้นใหญ่ นะครับ แต่ว่าที่เขาปลูกอยู่เนี่ยดงเนี่ยนะครับทั้งหมดเนี่ยนะครับ เนี่ย ประมาณสี่ปีครับผม ต้นทุเรียนประมาณสี่ปี อันนี้เขาก็จะปลูกเป็น อ่าส้มโอ นะครับส้มโอเนี่ยก็ก็เยอะแซมอยู่เหมือนกันนี่คือต้นเงาะต้นเงาะเขาก็มีนะครับปะปลาย ป่ะเดี๋ยวผมพาเดินไปดู ที่บ้านกันว่าเป็นยังไงนะครับ เดินตามทางสาธารณะไปเลย นะครับ อันนี้ดงเพื่อนบ้าน นี่ดงเพื่อนบ้านเรา ก็เป็นดงทุเรียนนะครับสวนทุเรียน นี่ เนี่ยทางเข้าบ้านจะเข้าขวามือนะครับ เนี่ยเข้าขวามือ ก็จะเข้าประมาณนี้ เนี่ย ทางซ้ายมือเนี่ยครับ มันก็จะติดเป็นรั้วลวดหนามเขากั้นทั้ง แปลงนี้เขากั้นกั้นไว้หมดเลยนะครับ นี่บ้านเช่าอยู่ตรงนี้ นี่ครับ บ้านเขาจะประมาณนี้นะครับ นี่ไป มีคนอยู่ครับผมไม่สามารถเข้าไปได้ครับ ไป รั้วทางซ้ายมือเขาก็ จะทำเป็นลวดหนามหมดเลยนะครับ ทั้งแปลงที่ดินเลย ทั้งสวนเลยครับผม สนใจก็ลองทักเข้ามาผมดูนะครับศูนย์หกหนึ่ง สี่เจ็ดแปด สองเก้าสามเก้านะครับ หรือ ไอ ดี ไลน์ผมก็ศูนย์หกหนึ่ง สี่เจ็ดแปด สองเก้าสามเก้านะครับคุณเอกนะครับ สวนทุเรียนครับผม นี่ ทางด้านซ้ายมือนี่ของแปลงเพื่อนบ้านก็จะประมาณนี้ มองเห็นภูเขาด้วยนะเนี่ยครับ นี่แบบนี้เลย นี่ให้ดูอย่างนี้เลย เขามีการพักน้ำไว้อย่างนี้ด้วยนะครับเอาไว้ใช้ในสวนเนี่ยบ้านจะเป็นทรงแบบนี้ครับ นี่แบบนี้เลย ในสวนเนี้ยมีทั้งหมด ทั้งหมดสิบสามแถวเรียงนะครับ นี่ แล้วก็ในหนึ่งแถวจะมีประมาณสิบต้นนะครับ ก็ร้อยสามสิบกว่าต้นนะครับนี่ทุเรียนพร้อมอ่าปลูกแซมด้วยเงาะกับ กับอ่าส้มโอนะครับ ก็ลองดูกันนะครับว่า ท่านใดสนใจก็ลองติดต่อเข้ามาสอบถามผมดูนะครับระบบน้ำพร้อมแล้วนะครับระบบน้ำพร้อม นี่ก็มีคนดูแลสวนถึงเป็นแบบนี้ครับ ตัดเตียนโล่งสบายแบบนี้นะครับ ส่วนทิศนะครับถ้าเรายืนบนทางสาธารณะน่ะนะครับ มันจะเป็นทิศตะวันออกซ้ายมือจะเป็นทิศเหนือ ขวามือเป็นทิศใต้บนทางสาธารณะจะเป็นทิศตะวันตกนะครับ โอเคผมขอจบรีวิวเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ